Are you recording? I think she's recording.
Gia, Gia, Gia. Can we, can we do go
อากิคีตูด
come?
อากิอยากเอาขี้ตูด
ไม่
อากิ
อะ
อากิขี้ตูด
รอรอรอเจียรอ
อากิอากิขี้ตูดแมนแมน
รอ เจียรอ
อากิ
เจียรอเจียมีฟันเหรอ
ไม่วิ่งไม่วิ่งลูกไม่วิ่ง
เจียมีฟันเหรอ
ไม่วิ่งไม่วิ่ง
ไม่
ฟัน อากิ
กลับบ้านแล้ว
เจียมีฟันเหรอเจียมีฟันนะ
อากิ อากิอากิฟัน
เจียเป็นที่สุดจากฟันเหรอ
อากิชอบขี้ตูด อากิชอบขี้ตูด อากิชอบขี้ตูด
ไม่
ใช่
ไม่ใช่
ใช่ใช่ อากิอยากเอาขี้ตูด
ไม่ เจียวอยากจะขี้ตูด
อากิ
มิวเซียม
อากิชอบขี้ตูด
พูดจาไม่น่ารักเลยนะ
ไม่ เจียวขี้ขี้ เจียวขี้ไม่ตูด
ไม่พูดเรื่องอย่างนี้ไม่ดี
ไม่เจียวเป็นแบบนี้ อันนั้นเป็นเจียวเจียวขี้ขี้ตูด
อากิอ่ะไม่น่ารักเลยนะอากิอ่ะอากิ
แบบนั้น
อากิ ชอบขี้ตูด so much อากิอยากเอา อยากเอา every ขี้ตูด
เจียว เจียวไม่
อากิ เสียงดังนะลูก
ไม่
อากิชอบขี้ตูดอากิอากิชอบ
ไม่
อากิ
อากิชอบขี้ตูด
อากิออกกำลังกายเป็นป่ะ อากิออกกำลังกายเป็นไหม
อากิอากิชอบ
อยาก
อ่ะออกอ่ะเออนี่ไงนี่ออกกำลังกาย
ขี้ตูด อากิชอบ
สอง
สาม
สาม
สี่
สี่ห้า
ห้า
หก
หก
เจ็ด
เจ็ดใครจะใครจะได้มากกว่า
แปด
เก้า
กัน
เก้าสิบ
สิบสิบเอ็ด
โอเค
เปลี่ยนท่าเปลี่ยนท่า
หนึ่ง
สอง
สอง สาม
สาม ส
<laughs> จีโอยกไม่ขึ้น
ี่
ห้า
ห้า
เหนื่อยไหม
หก เจ็ด
เจ็ด
แปด
แปดเกา
เก้้าสิบเอ็ด
สิบ
อะไรอีกอะไรอีก
อืม
หนึ่งสอง
หนึ่ง สอง
สามสี่
<laughs> อากิไม่ไหว
อากิทำไม่ได้
อากิทำไม่ได้สู้จีโอไม่ได้
เจ็ดแปด
เฮ้ยอย่าไปนั่งทับเขาสิ
เก้า
ดูดูจีโอได้ตั้งเก้าโอ้จีโอได้ตั้งเก้าวิดพื้น
อากิอากิทำอันนี้ Let's do scissor kicks.
Scissor kick
ใช่ไหมได้ตั้งเก้าเนี่ย
หนึ่งสองสามสี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
เก้าสิบ Okay, arm rolls. One, two,
two
three,
หนึ่งสองสามสี่ห้า
four, five, ห้า
หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
หก เจ็ด แปด
ถอยหลังไปนิดนึงถอยหลังไปนิดนึงถอยไปนิดนึงเออ back ไปเออโอเค now
หนึ่งสอง สาม
สี่
สี่ห้า
ห้า
หก
หก
เจ็ด
เจ็ด
แปดเก้า
เก้าสิบ
สิบ
สิบเอ็ด
สิบเอ็ด
เหนื่อยไหมอ่ะเต้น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 
Law, what should we do now? Let's
โอ้จีโอเต้นไม่เป็นอยู่ละจีโอเต้นเป็นไหมโอ้เต้นเป็นเต้นเป็น <laughs> จีโอเต้นเป็นด้วยดูจีโอ
noodle to them.
<laughs> ดูจี โอเต้น
Let's get some noodle to them, okay? Okay.
ทำ
Just pretend we're not using it.
ทำไมยูต้องถือ iPad อยู่ตลอดเวลา เอาเพลงอะไร Say yes เห
Okay, three, two, one, let's go.
รอ อ่ะ Say yes เหรอ
No, I might say yes.
โอเคจะเต้นแล้วนะคะ
Let's go. Look, look at the
สองคนนี้จะเต้นอากิกับจีโอ
Two,
เต้นสวยๆ <laughs> เต้นดีๆสิ
เจียวเป็นแบบนี้โอ๊ยคิดทำไมไม่ออก
เฮ้ยแม่พูดอย่างนี้เสร็จเลยแม้ถ่ายมาอย่างดีเลยพอมาพูดจาไม่เพราะไม่อยากโพสต์แล้วพูดดีๆสิไม่งั้นไม่อยากโพสต์นะจ๊ะ <laughs> อ่ะอ่ะอ่ะ
อากิจะชี้
อ้าวเตะอากิไหมอ่ะอากิอากิล้มล้มเร็วเร็วจีโอช่วยเลย help help her help her โอเค
โอเค
good job
No ไม่ไม่หยุดแล้ว
ระวังนะลูกระวังหัวนะ
ไม่หยุด ไม่
ไม่คืออะไร
Hold on. I'm gonna put the crunchy stickers on.
อ่ะพักเหนื่อยก่อน <laughs> อ๋อท่านี้เหรอท่านี้ลองหัวทิ่มนะท่าลิงกระโดดลิงโลดโอ้โหอย่าโดดนะเกียร์โดดนะ
And then I keep, I keep the flower.
ห้ามพูดเรื่องไม่เพราะห้ามพูดไม่ดี
Wow, I can key.
อากิพูดไม่ดียายก็ไม่ถ่าย
I can key flower.
อากิพูดไม่เพราะก็ไม่น่ารักนะคะโอเคมา say bye ได้ละจบละมา bye bye ดีๆมาอากิมา
Bye.
say bye
Bye bye.
อุ้ยอากิหายไปไหนอะเดี๋ยวระวังนะตัวอะไรมันอยู่ในนั้นนะมากัดนะระวัง snake นะระวัง the snake นะ มานี่เลยมานี่เลยมานี่เลย
I'm a snake.
I'm a snake.
I'm a snake.
I keep Ben
อากี bye bye ได้ละจะปิดละ
ไม่ I keep Ben bear. I keep Ben bear.
แปลว่าอะไรภาษาไทยอ่ะ
How do you say bear in Thai?
I don't know.
ถามพี่เบฟ
How do you say bear in Thai? Huh? How do you say bear in I keep Ben me.
เป็นอะไรนะ
Me.
หมีเหรออ๋อแบรแบรแบรหมีหมีมันไม่หัวทิ่มอย่างนั้นหรอกมันเดินอันนั้นไม่ใช่หมีแล้วนั่นหมาแล้ว
I keep Ben แมว
ค่อยๆค่อยๆอากีเป็นเด็กซน
ทำไม ทำไมทำไมอันนั้นหนึ่ง
พวกยูเบาๆหน่อยได้ไหม
เอา
เบาๆหน่อยได้มันดึกแล้วนะเนี่ย
เอาโอเค
เนาะเบาๆหน่อยได้ไหม
อากิโตะ
Hiya.
อากิอากิโตะอากิ
Hiya.
เบาๆหน่อยได้ไหม
โตะ อากิโตะ
ได้บอกเบาไหมไม่เบาเลยเบาไม่มีเบา
ไม่ อากิโตะ
Aki bug, Aki shot the.
ไม่แค่เอาเป็นจุด